สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับนอกจากความกังวลที่คุณอาจจะมีความกังวลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องคู่ที่พระราหูเขาย้ายและมีอิทธิพลกับคุณเนี่ยนะครับส่วนอื่นเนี่ยยังมีเรื่องของการงานอะไรเข้ามาให้ทำอยู่แม้มันจะดูอาจจะเป็นงานที่ดูมีความเครียดหน่อยนะครับในเรื่องของการเงินก็ยังมีเข้ามาได้ดีนะครับอาจจะมีเรื่องของภาษีสังคมที่จะต้องจ่ายไปบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาสิงห์กันว่าเดือนตุลาคม 2566 นี้ที่มีดาวใหญ่ย้ายเนี่ยนะครับชาวลัคนาสิงห์จะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกต้นคลิปนะครับอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์นะครับในเดือนนี้เนี่ยมีดาวศุกร์นะครับมาอยู่ในลัคนาสิงห์อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยทั้งเดือนเลยเขาเรียกว่าดาวศุกร์มาทับลัคนาคุณนะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์มันเป็นดาวของความมีเสน่ห์แน่นอนเวลามาทับลัคนามันส่งผลให้คุณดูมีเสน่ห์ดีนะครับเหมือนกับได้รับความนิยมดูมีเสน่ห์ดีแหละนะครับคราวนี้ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเวลามาทับตัวก็มีเรื่องของงานเข้ามาให้ทำได้ดียังมีเรื่องของการงานเข้ามาอยู่นะครับเพียงแต่ว่าการที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้นะครับก็จะโดนดาวเสาร์เล็งดาวเสาร์เนี่ยเขาเล็งตัวคุณอยู่ยาวๆอยู่แล้วแหละนะครับดาวเสาร์เล็งลัคนามันเป็นพินทุบาทคุณมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของความเครียดกับเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆที่ต้องคอยจัดการคอยแก้ไขอยู่แล้วคราวนี้พอดาวเสาร์มาเล็งกับดาวศุกร์เขาเป็นคู่ศัตรูกันสิ่งหนึ่งที่อาจจะก่อให้เกิดความเครียดกับคุณด้วยในเดือนนี้ก็คือเรื่องของงานที่เข้ามานี่แหละมันก็จะต้องเจอสภาวะของการแข่งขันในการงานเจอเรื่องที่ต้องคอยแก้ไขอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการงานก็อาจจะมีเหตุให้เครียดนะครับซึ่งก็ดูจะเครียดกับงานทั้งเดือนเหมือนกันนะครับส่วนถ้าดูอีกจุดหนึ่งก็คือดาวศุกร์เองก็เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะที่แปลว่าเพื่อนฝูงเรื่องของการเดินทางการเข้าสังคมการเจรจาดาวมาทับตัวก็มีเกณฑ์เรื่องของเพื่อนฝูงมาหาสู่ทั้งเดือนเหมือนกันอาจจะมีเกณฑ์ต้องเดินทางอาจจะมีเกณฑ์ต้องเข้าสังคมนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยบางทีคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกกับการอยากจะต้องเข้าสังคมหรืออาจจะยังไม่ได้อยากจะเดินทางไปสังสรรค์อะไรสักเท่าไหร่เพราะดาวที่เล็งกันอยู่มันเป็นคู่ศัตรูมันก็ดูมีความเครียดอาจจะไม่ค่อยอยากเดินทางนะครับแต่ในเดือนนี้มันก็จะมีเกณฑ์ที่จะให้เดินทางเหมือนกันนะครับแต่จุดแรกที่ต้องระวังในช่วงต้นเดือนก็คือการที่ดาวตัวคุณเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรื่องของการเงินจนถึงวันที่ 18 เลยแสดงว่าคุณก็ยังหาเงินหาทองได้ดีโฟกัสกับเรื่องการเงินได้ดีแต่ในช่วง 1-3 ที่มีดาวอังคารมาอยู่ร่วมด้วยกับดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลา1กับ3เจอกันมันยังต้องระวังการขัดแย้งนะครับดาวอังคารเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับพันธุญาติพี่น้องนะครับครอบครัวดาวอังคารเป็นคำว่าสุภะผู้หลักผู้ใหญ่และไปเจอกันในเรื่องการเงินก็อาจจะต้องระวังที่จะมีเหตุให้ขัดแย้งกับญาติพี่น้องกับเรื่องการเงินนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 3 ดาวอังคารย้ายออกไปเรื่องของความขัดแย้งมันก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงแหละนะครับคราวนี้ในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอวันที่ 15 ดาวพุธนะครับก็จะย้าย นะครับและพอวันที่ 17 นะครับดาวราหูเขาก็จะย้ายไปอยู่ในภพมรณะนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของพระราหูย้ายเนี่ยนะครับของผลกระทบกับคนลัคนาสิงห์เนี่ยผมทำคลิปแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับเข้าไปชมได้นะครับเพราะฉะนั้นพระราหูย้ายเนี่ยก็จะมีผลก็คือ อาจจะต้องระวังนะครับเรื่องของคู่ที่จะมีเกณฑ์กับการป่วยได้ง่ายขึ้นอันนี้ภาพรวมหลักๆนะครับแล้วก็ อาจจะมีเหตุที่คู่จะต้องไปทำอะไรในที่ที่มันจะต้องห่างไกลกันออกไปนะครับหรือมันอาจจะทำให้เป็นสภาวะที่เรื่องของความรู้สึกกับเรื่องของคู่สำหรับคนมีคู่นะก็อาจจะดูห่างๆกันหน่อยห่างเหินกันหน่อยในช่วงนี้นะครับประกอบกับในเดือนนี้คุณเองเนี่ยมีเกณฑ์กับการจะต้องเครียดกับเรื่องการงานอยู่แล้วนะครับจุดที่ต้องระวังนะครับก็คือช่วง 15-16 ที่ดาวพุธย้ายไปแล้วไปเล็งกับดาวราหูซึ่งคู่นี้เป็นคู่ศัตรูกันเป็นคู่ของการมีปากเสียงเพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็อาจจะต้องระวังการขัดแย้งกับคู่นะครับการมีการทะเลาะมีปากมีเสียงกับคู่กับเรื่องของการเงินนะครับพอวันที่ 17 นะครับตอนเช้าเลยนะครับพระราหูก็ย้ายนะครับก็ไอเรื่องของความขัดแย้งกับเรื่องการเงินมันก็ลดลงไปแล้วนะครับคราวนี้พอวันที่ 18 นะครับดาวอาทิตย์ก็จะย้ายนะครับตัวคุณก็จะไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะที่แปลว่าการเดินทางการเจรจาการเข้าสังคมมันก็จะมีเหตุให้คุณอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นอาจจะต้องไปทำอะไรนะครับกับสังคมเพื่อนฝูงไปร่วมกับกลุ่มใหญ่ๆเพราะว่าดาวอาทิตย์เวลาไปอยู่จุดนี้ เป็นจุดที่เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนิดจริงๆมันเป็นจุดที่อ่อนกำลังนะครับนิดอาจจะแปลว่าอ่อนด้อยหรือแปลว่าอะไรที่มันเป็นแบบส่วนรวมกลุ่มหมู่คณะอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องไปร่วมกับสังคมกลุ่มใหญ่ๆนะครับหรือร่วมเดินทางกับหมู่คณะอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องร่วมเดินทางหรือไปสังคมอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะดาวศุกร์ที่เป็นคำว่าสหัชชะมาทับตัวอยู่แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังมีมุมที่ดีตรงที่ ดาวอาทิตย์เขาก็ไปอยู่บ้านดาวศุกร์ในขณะที่ดาวศุกร์ยังอยู่บ้านดาวอาทิตย์อยู่ยาวๆทั้งเดือนก็เป็นดาวสลับเรือนมันก็เลยส่งผลให้ตัวคุณเองก็ไม่ได้ดูมีความอ่อนด้อยอะไรมากนักนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้การที่จะต้องไปเจรจาไปติดต่อมันอาจจะไม่ได้เป็นความต้องการของคุณที่อยากจะไปเองอยากจะเดินทางเองแต่อาจจะต้องเดินทางไปอะไรกับหมู่คณะนะครับแต่อย่างน้อยมันก็มีมุมที่ดีนะครับเพราะดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังเล็งกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรกัน เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยังมีโอกาสกับการได้เจอมิตรดีๆนะครับหรืออาจจะเป็นอะไรที่มันก็ได้ความสนุกสนานได้ด้วยเพราะดาวพฤหัสมาจากคำว่าปุตตะเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังคงต้องระวังกับเรื่องของการมีอุบัติเหตุเพราะดาวอาทิตย์ก็จะไปเจอกับดาวอังคารอีกนะครับซึ่งคู่นี้เป็นคู่อุบัติเหตุนะครับในขณะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งถ้าเกิดใครที่ เดินทางแล้วต้องขับรถขับราด้วยตัวเองก็อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะดาวอังคารที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุอาจจะแปลว่า รถบ้านก็ได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งดาวเนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมันได้ตำแหน่งประมันอาจจะมีความไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับและดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณเองเนี่ยก็มีความอ่อนมีความทำอะไรไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจไม่ค่อยเป็นตัวเองนะครับถึงแม้มันจะมีการฟื้นขึ้นมาก็ตามนะครับแต่มันก็เลยต้องระมัดระวังกับการเดินทางนะครับที่อาจจะมีเรื่องของการมีอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องระวังในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวคุณเอง มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ในเดือนนี้คุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องเครียดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานนะแต่โดยหลักๆเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินมันยังดูมีความมั่นคงดีเพราะเดือนนี้เนี่ยนะครับดาวพุธที่เป็นดาวการเงินของคุณเนี่ยเขาแข็งแรงดีทั้งเดือนนะครับ1-15เนี่ยดาวอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งมหาอุดนั่นหมายความว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจยังมีความต่อเนื่องได้ดีถึงแม้ในช่วง 1-3 นะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยการที่มีดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่เป็นคู่ศัตรูกันมาอยู่ในเรื่องการเงินมันอาจจะทำให้คุณต้องระมัดระวังการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ขัดแย้งกับญาติพี่น้องกับเรื่องการเงินอยู่ด้วยเหมือนกันแต่การที่ดาวตัวคุณยังมาอยู่ในช่องการเงินนะครับและดาวการเงินก็แข็งแรงแสดงว่าคุณยังมีศักยภาพกับการหาเงินหาทองอะไรต่างๆได้ดีนะครับพอวันที่3นะครับดาวอังคารก็ย้ายออกจากช่องการเงินมันก็ไม่มีคู่ศัตรูและความขัดแย้งอะไรก็เบาบางลงไปไม่ต้องกังวลนะครับพอวันที่15เนี่ยดาวพุธดาวการเงินของคุณก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะนะครับก็ยังไปเจอกับดาวอังคารซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกกันมากนักนะครับก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเรื่องของใช้จ่ายอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางนะครับมีเกณฑ์ซึ่งในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเดินทางต้องติดต่อต้องเข้าสังคมอะไรอยู่แล้วนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะและดาวเป็นประบางทีอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับการช่วยเหลือ สนับสนุนอะไรคนอื่นนะครับซึ่งมันก็มีช่วงที่อาจจะต้องระวังนิดนึงก็คือ15กับ16เนี่ยที่ดาวราหูเขายังไม่ย้ายและเล็งอยู่กับดาวพุธการเงินของคุณมันเป็นคู่ของการมีปากมีเสียงราหูมาจากคำว่าปัตตนิคู่นะครับหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นอาจจะมีปากเสียงกันจากการที่คุณใช้เงินไปกับการช่วยเหลือหรือสนับสนุนอะไรคนอื่นสนับสนุน สังคมรอบข้างอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องคุยกันให้ดีบอกกันให้ดีให้รับรู้เพื่อจะได้ลดการมีปัญหากันนะครับพอวันที่17พระราหูย้ายนะครับถือว่าดาวการเงินของคุณก็ไม่ได้เจอผลกระทบอะไรจากดาวที่ไม่ค่อยดีมากนักแล้วนะครับพอวันที่18 ดาวอาทิตย์ตัวคุณก็ย้ายมาสัมพันธ์กับเรื่องการเงินอีกนะครับก็ทำให้คุณก็ยังต้องมาใส่ใจอะไรกับเรื่องของการเงินนะครับแต่ในมุมที่ดีก็คือพอดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ดาวเขาสลับบ้านกับดาวศุกร์เรื่องของการเจรจาการขายการติดต่อนะครับและสัมพันธ์อยู่กับดาวการเงินด้วยมันก็ทำให้อย่างน้อยนะครับถึงแม้คุณเองอาจจะไม่ได้มีศักยภาพโดดเด่นเพราะดาวเป็นนิดดูมีความอ่อนแต่พอดาวสลับบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้อ่อนด้อยมากนะเวลาดาวเป็นนิดเนี่ยบางทีการทำอะไรที่ทำแบบเป็นหมู่คณะการที่ให้ทีมงานมาช่วยนะครับหรือองค์กรมาช่วยกันเป็นทีมกับการเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะยังส่งผลกับเรื่องของการเจรจาต่างๆได้ดีขึ้นอีกนะครับเพราะตัวคุณเป็นนิดเนี่ยพอมันทำอะไรเป็นกลุ่มมันก็จะดูมีศักยภาพที่ดีขึ้นแต่ดาวการเงินที่ยังอยู่ในเรื่องของการเจรจาดาวพุธตำแหน่งเนี้ยเขายังได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาภิมุขมันยังมีกำลังโดดเด่นแสดงว่ามันก็ยังมีโอกาสกับการเจรจาการขายการติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับการเงินในมุมที่ดีได้อยู่ในเดือนนี้ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวศุกร์นะครับโดยหลักๆมีดาวมฤตยูอยู่ในช่องการงานมันก็พร้อมจะผันผวนนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานได้แล้วแต่ในมุมที่ดีก็คือมันทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องพยายามที่จะปรับจะปฏิวัติอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับและก็อย่างที่เคยบอกไปว่ามันก็จะดีกว่าถ้าคุณพยายามดึงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ IT นวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่มาเกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะเป็นจุดที่ดีก็จะช่วยแก้อะไรที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูได้นะครับคราวนี้ดาวการงานดาวศุกร์เนี่ยมาทับตัวคุณอยู่ทั้งเดือนแน่นอนแสดงว่ามันยังมีงานเข้ามาให้คุณได้ทำอยู่ทั้งเดือนด้วยเช่นกันและดาวศุกร์ตอนนี้เขาเดินดีแล้วเดินปกติแล้วนะครับก็ถือว่ามันก็จะมีงานเข้ามาแหละแต่ข้อเสียก็คือการที่โดนดาวเสาร์เล็งนะครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอรินั่นหมายความว่างานที่เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะต้องเจอสภาวะของการแข่งขันนะครับต้องมีการแบบแข่งขันแย่งชิงหรือมันอาจจะเป็นเหตุให้คุณต้องคอยแก้ไข นะครับคอยตรวจสอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานซึ่งก็อาจจะส่งผลให้คุณดูจะเครียดกับงานที่เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับและในอีกจุดหนึ่งก็คือในเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นการย้ายของดาวใหญ่นะครับวันที่3ดาวอังคารย้ายก่อนนะครับวันที่15ดาวพุธย้ายนะครับและจุดนี้แหละครับก่อนดาวใหญ่จะย้ายก่อนพระราหูย้ายเนี่ยช่วง16กับ15กับ16ที่ดาวพุธย้ายไปแล้วไปเจอกับดาวราหูอันนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการขัดแย้งทะเลาะนะครับมีปากเสียงกับคู่ค้าคู่สัญญาสำหรับชาวลัคนาสิงห์นะครับและพอวันที่17การที่ดาวราหูที่เป็นคำว่าปัตตนินะครับถ้าไปเกี่ยวกับงานอาจจะหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญานะครับหุ้นส่วนอะไรแบบนี้ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่า มรณะเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ในช่วงปีครึ่งต่อจากนี้อาจจะมีเหตุกับการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคู่สัญญานะครับหรือมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสกับการคู่สัญญาที่จะต้องแบบเลิกกันไปยกเลิกกันไปอะไรแบบนี้มันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะปัตตานีแปลว่าคู่ครองความรักคนรักหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาอะไรแบบนี้ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะนะครับก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณก็จะต้องใส่ใจระมัดระวังนะครับถ้าเกิดคุณ ไม่อยากสูญเสียเรื่องคู่สัญญาอะไรเนี่ยนะครับคุณก็จะต้องใส่ใจกับคู่สัญญาให้มากหน่อยเพราะการที่ดาวเสาร์มาเล็งตัวคุณเป็นพินทุบาทมันมีเกณฑ์ที่คุณจะขัดแย้งหรือมีปัญหาที่เกิดกับเรื่องของคู่สัญญาได้ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับใครที่มีเกณฑ์ถึงระยะกับการจะต้องเปลี่ยนสัญญาอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่ดีที่มันชัดเจนว่ามันจะมีการหมดสัญญามีการเปลี่ยนกับคู่สัญญาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นนะครับในเดือนนี้คงเลี่ยงไม่ได้ว่าเรื่องของการงานที่เจอก็อาจจะดูเครียดหน่อยเจอปัญหาให้ต้องคอยแก้ไขหรือเจอสภาวะของการแข่งขันมากหน่อยนะครับแต่ในมุมที่ดีก็คือดาวการเงินเนี่ยเขายังมีกำลังดีทั้งเดือนแสดงว่าคุณยังมีศักยภาพกับการเรื่องของการเงินรายได้ที่เข้ามาได้ดีอยู่และพอวันที่ 18 ที่ดาวอาทิตย์ย้ายไปก็เป็นดาวสลับเรือนกับดาวศุกร์ถึงแม้จะสลับกันกับคำว่าสหัชชะแต่มันก็ส่งผลให้ดาวศุกร์ดาวการงานของคุณก็มีกำลังที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมแสดงว่าไอ้งานที่เข้ามานะครับมันทำให้คุณก็มีศักยภาพกับการเจรจาการติดต่ออะไรได้ดีขึ้นด้วยนะครับและก็จะยิ่งดีขึ้นถ้าเกิดอาศัยนอกจากตัวเองทำคนเดียวก็อาศัยพลังทีมพลังกลุ่มมาช่วยกับการเจรจาช่วยกับการขายการติดต่อก็จะเป็นจุดที่ทำให้คุณมีศักยภาพกับการขายการเจรจาการติดต่อได้ดี มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาสิงห์นะครับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คนลัคนาสิงห์ดูมีความกังวลแหละนะครับเพราะปกติเนี่ยแค่เดิมเนี่ยนะครับดาวเสาร์มาเล็งตัวคุณเนี่ยเป็นพินทุบาทอยู่ในช่องความรักเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้2 ปีครึ่งมันก็ทำให้คนลัคนาสิงห์ก็ดูเครียดอยู่แล้วนะครับเพราะ มันมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกันได้ง่ายมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคู่ได้ง่ายนะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องมีเรื่องให้ เหนื่อยใจกับคู่ได้ง่ายนะครับแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยช่วง1ถึง17นะครับจริงๆ1ถึง16แล้วกันเพราะ17เนี่ยดาวเขาย้ายตั้งแต่เช้านะครับ1ถึง16เนี่ยพระราหูยังอยู่ในภพสุภะซึ่งแปลว่า คู่ความรักคนรักนะครับยังอยู่ในจุดที่ยังช่วยส่งเสริมยังมีส่วนกับการสนับสนุนส่งเสริมได้ดีมีความเชื่อใจอะไรต่างๆได้ดีนะครับถึงแม้มันมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งมีเกณฑ์ที่จะต้องเครียดกันนะครับ แต่เดี๋ยวพอราหูย้ายในวันที่17เนี่ยนะครับซึ่งณตอนนั้นดาวก็ไปอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งพอราหูย้ายวันที่17เนี่ยมันไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะมันมีเกณฑ์ที่ทำให้พระราหูเองเนี่ยนะครับ ไปอยู่ในภพมรณะคู่นะครับหรือเรื่องของความรักมันอาจจะมีเกณฑ์กับการต้องห่างกันนะครับอาจจะห่างด้วยอะไรก็แล้วแต่อาจจะเรื่องงานอะไรเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะต้องห่างจากคุณหรือมีเกณฑ์กับการจะต้องห่างกันนะครับหรืออาจจะส่งผลกับสภาวะทางอารมณ์ที่รู้สึกถึงแบบดูมีความห่างเหินกันก็ได้นะครับประกอบกับเดือนนี้เนี่ยคุณเองมีเกณฑ์กับการจะต้องเครียดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานและก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่มันทำให้ดูอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักดูมีความห่างกันก็ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่คุณก็จะต้องระวังต่อจากนี้ไปก็คืออาจจะทำให้คู่ของคุณเนี่ยมีเกณฑ์กับการที่จะป่วยอะไรได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน ซึ่งก็อาจจะไปดูในคลิปของพระราหูย้ายที่มีอิทธิพลกับคนลัคนาสิงห์ก็จะค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่อนข้างชัดเจนมากหน่อยนะครับในเดือนนี้จุดที่ต้องระวังก็คือช่วง 15 กับ 16 ที่พระราหูเขายังไม่ย้ายเนี่ยนะครับแต่เล็งกับดาวพุธในตอนนั้นเนี่ยอาจจะระวังการมีปากเสียงกันนะครับกับเรื่องของคู่นะครับแต่พอพระราหูย้ายไปแล้วก็ไประวังในเรื่องสุขภาพของคู่แทนนะครับหรือมันมีเหตุที่เขาจะต้องเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคู่คุณหรือ เขาอาจจะต้องระวังการป่วยก็เป็นในลักษณะแบบนี้คราวนี้สำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้เนี่ย อาจจะเป็นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะชัดเจนว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักมันก็ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีนะครับการมีดาวเสาร์เล็งลัคนาของคุณเป็นพินทุบาทเนี่ยมันหมายความว่าบางทีคนที่คุณพบเจอในช่วงนี้ อาจจะทำให้คุณดูมีความเครียดได้ง่ายนะครับอาจจะทำให้รู้สึกเครียดกว่าเดิมก็ได้นะครับจากเรื่องที่คุณจะต้องเจอเรื่องอะไรอยู่เนี่ยอาจจะเข้ามาและคุณดูมีความอึดอัดหรือความเครียดได้นะครับแต่ว่าตอนก่อนราหูย้ายก่อนวันที่17เนี่ยยังรู้สึกว่าการเข้ามาเนี่ยยังมีส่วนกับการช่วยสนับสนุนถึงแม้จะดูอึดอัดกดดันก็ตามนะครับแต่พอ17ไปแล้วที่ดาวราหูย้ายมาแล้วเนี่ยไปอยู่ในภพมรณะนะครับนั่นอาจจะหมายความว่ามรณะอาจจะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงหลัง17ไปเนี่ยนอกจากบางทีส่งผลกับเรื่องของความอึดอัดความเครียดแล้วเนี่ยบางทีมันยังดูมีความไม่แน่นอนไม่ชัดเจนด้วยนะครับเพราะมรณะมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงมันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะแบบห่างพร้อมที่จะเฟดอะไรกันออกไปได้ง่ายนะครับก็อาจจะยังเป็นช่วงที่ไม่ได้ส่งผลดีนักกับคนลัคนาสิงห์กับเรื่องของความรักหรือคนที่เข้ามาสัมพันธ์ มาดูในเรื่องโชคลาภของคนลัคนาสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้เนี่ยถึงแม้จะต้องเครียดเรื่องงานเรื่องอื่นอะไรก็แล้วแต่กังวลเรื่องความรักแต่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภหรือความสำเร็จกับสิ่งที่ทำเนี่ยมันยังมีโอกาสกับการได้โชคลาภหรือสำเร็จกับสิ่งที่ทำได้ดีนะครับเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยดาวพุธที่เป็นดาวโชคลาภของคุณเนี่ยเขามีกำลังดีทั้งเดือนนะครับ1-15เนี่ยดาวอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งมหาอุดมีกำลังโดดเด่นนะครับมีโอกาสสำเร็จอะไรแบบเด่นๆหรือถ้าได้โชคลาภอะไรก็เป็นโชคลาภใหญ่ๆนะครับไปอยู่ในเรื่องการเงินอาจจะได้โชคลาภที่เป็นตัวทรัพย์สินการเงินเองเลยนะครับหรืออาจจะได้อะไรที่มันเป็นของมีค่าดาวเกตอาจจะได้เป็นอะไรที่มันเป็นของมงคลวัตถุมงคลที่มันแบบมีพวก ของมีค่านะครับดาวเกตอาจจะแปลเป็นทองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์กับการได้อะไรที่เป็นวัตถุมงคลที่แบบมีทองมาด้วยอะไรแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะได้แบบนั้นเลยนะครับถึงแม้ดาว จะย้ายนะครับวันที่15ดาวพุธย้ายไปอยู่จุดนี้ดาวเขาก็ยังไปอยู่จุดนี้ยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับซึ่งยังมีกำลังดีแสดงว่ามันก็ยังมีเรื่องของความสำเร็จโชคลาภอยู่เพียงแต่ว่าพอไปอยู่ในคำว่าสหัชชะมีเกณฑ์จะได้เดินทางมีเกณฑ์กับการที่จะไปเจรจาไปติดต่ออะไรก็เกิดความสำเร็จกับการเจรจาการติดต่อการขายอันนั้นได้ดีนะครับและเดี๋ยวพอดาวอาทิตย์ย้ายไปก็ไปร่วมอยู่ด้วยก็ยังส่งผลให้คุณมีศักยภาพกับการเจรจาการขายการติดต่ออะไรได้ดีนะครับซึ่งอาจจะยิ่งดีขึ้นถ้าทำอะไรที่มันเป็นกลุ่มหลังที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาหลังวันที่18ไปนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ดูยังมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลได้ดีนะครับซึ่ง อีกจุดหนึ่งก็คือการมีดาวเกตอยู่ในช่องโชคลาภทั้งเดือนเนี่ยดาวเกตถูกแปลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าก็เป็นเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคการจะขอพรอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเดือนที่เหมาะเดือนที่ดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จกับคุณได้ดีอันนี้ในมุมที่เกี่ยวกับความเชื่อนะครับคราวนี้สำหรับนักเสี่ยงโชคก็ ช่วงก่อนนะครับ1-15 ที่ดาวโชคลาภเนี่ยมาอยู่ในเรื่องของการเงินโดยหลักๆก่อนการมีดาวเกตที่เป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในช่องโชคลาภเพราะฉะนั้น การฝันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับฝันแม่นนะครับมีเกณฑ์กับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแปลกๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยให้โชคได้ดีก็เอาจากจุดเหตุการณ์ที่แปลกๆตรงนั้นมาประกอบกับการเสี่ยงโชคก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้อะไรมาก็การที่ดาวโชคลาภไปอยู่ในเรื่องของการเงินก็อะไรที่เกี่ยวกับเลขบัญชีอะไรที่เกี่ยวกับเลขบนธนบัตรที่ได้รับมาอะไรแบบนี้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะก่อให้เกิดโชคกับคุณในช่วง 1-15 นะครับพอ 15 ไปแล้วดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าสหัชชะเวลาที่ไปเดินทางนะครับหรือไปร่วมอะไรกับเพื่อนกับกลุ่มคณะเนี่ยนะครับก็อาจจะเขามี เลขอะไรกันก็อาจจะตามหรือร่วมกับเขาไปด้วยนะครับเพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องทำอะไรร่วมกับหมู่คณะซึ่งมันส่งผลดีกับตัวคุณได้ดีมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่มีโอกาสกับเรื่องของการมีโชคได้ดีสำหรับชาวลัคนาสิงห์ซึ่งเป็นเรื่องที่ดู น่าจะส่งผลดีทางด้านจิตใจนะครับจากการที่จะต้องไปเครียดเรื่องอื่นนะครับแต่จุดหนึ่งนะครับช่วง 15-16 เนี่ยนะครับอาจจะเป็นช่วงที่ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามก็ได้เพราะช่วงนั้นเนี่ยราหูกับดาวพุธที่เป็นดาวโชคลาภของคุณยังเล็งกันอยู่นะครับก็ลองไปหาจังหวะกับการเสี่ยงโชคเอาและกันนะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาสิงห์นะครับในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ